มงคลช็อปร้านนี้ไม่ได้ขายพระแต่ขายการ์ดระดับ rare ทุกคนครับวันนี้เหมือนเขาจะรายการเช็คเอาท์สำเร็จ100รายการเราขอดูสินค้าก่อนที่มีเหลือหรือเปล่าตอนนี้ผมมีเงินอยู่ประมาณ 290.64 ดอลอันนี้มีโต๊ะเล่นการ์ดเนี่ยควรจะเพิ่มดีไหมหรือยังไงดีเปิดร้านก่อนทุกคนครับคือตอนเนี้ยเรายังไม่มีเงินเข้ามาในร้านนะต้องการเงินอย่างมากเลยเฮ้ยแบสซี่ซื้อไปครับเฮ้ยเจ้าแรกมาแล้ววันนี้ขอเปิดไฟด้วยจะได้สว่างนะเอออย่างหนึ่งผมลืมไปว่าครั้งที่แล้วอ่ะผมอ่ะตั้งราคาไม่ค่อยถูกเท่าไหร่นะ12 ดอลแล้วกัน ก็ว่าอยู่ทำไมไม่มีใครซื้อสเปรย์เราเลยเฮ้ยมันใช้แล้วนะแมสซี่ <laughs> ฉีดไปเต็มเหนียว ขอบคุณครับที่ใช้บริการครับผมเอ๊ะอะไรอ่ะ 3.6 หรอเหมือนเป็นการ์ดน่าจะ rare อยู่นะมาร้านนี้ก็ต้องต่อหน่อยแล้วกัน 2.5 ต่ำไป 2.8 อ่ะผมเพิ่มให้อีก 0.2 ไม่เอาเลยเดินหนีแบบหนีเลยอ่ะอีกสักรอบก็ไม่ได้ เฮ้ยจะได้ราคาที่ดีกว่าไง 75ขอบคุณครับดีบาละว้าว จับไป3กล่องกับ1ขวด1กระป๋องขอบคุณใช้บริการครับผมมาแล้วโอ้ พี่นี่ใจเด็ดมากเลยอ่ะขนาดผมไม่ซื้อการ์ดพี่แต่พี่ก็ซื้อการ์ดผมนะ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้3กล่องเลยครับจัดแนวนอไปเอ้ยจริงๆผมยังไม่เคยเปิดกล่องเลยนะหรือว่าลองสักกล่องหนึ่งไหมอ่ะทุกคนคิดว่าไงอ่ะ เดี๋ยวต้องไปเปิดหน้าร้านก่อน มงคลช็อปภูมิใจเสนอที่นี่ไม่ได้ขายผ้าเปิดมาแล้ว1ชุดไปโว้โว้เอ้ยก็ยังได้อยู่โว้ยทัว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 โอ้ยทัวไม่เอาไม่ดีไม่ดีไม่ดีมาทัวโอ้เฮ้ยไม่มงคลเลย โอ้ย ขอสักใบเหอะเปิดมาคลิปหน่อยเปิดสักราชคลิปหน่อยวันนี้ สองสุดท้ายไปเนี่ยจะหมดยังวะ เฮ้ยแต่มูลค่า10นะถึงผมว่าให้ลูกค้าเขาไปซื้อเหอะจริงๆไม่เอามาเปิดดีกว่าไม่ใช่ไม่ขายไม่เอามาเปิดละผมว่า มันดู กระจอกอะขอเติมการ์ดใน สล็อตเพิ่มหน่อย คือตอนเนี้ย ขายหมดเกลี้ยงเลยเท่าไหร่เนี่ย 0.15 โคตรลากดินเลยว่ะ ถึงว่าไม่หล่อเพราะพี่ใช้สเปรย์ของเรานี่เอง ขอบคุณครับลิขสิทธิ์เพื่อปลดล็อกเป็นการ์ดทอง จัดมาก่อนเลยแล้วก็การ์ด rare หรือเปล่าต้องลองดูตั้งใจเช้าตั้งเช้านี้ นี่น่าจะได้สักอันนึงอ่ะแป๊บนึงแป๊บนึงครับแป๊บนึงครับโอ้ยลูกค้าเพียบเลยตอนนี้เดี๋ยวขอตั้งราคาไปเลยดีกว่า 4.8 ได้ไหมอ่ะคืออาจจะได้กำไรสัก 2.53 มาเดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องอื่น เฮ้ยสเปรย์ก็จะหมดเหมือนกันนะเนี่ย ขอบคุณครับโอ้โหพี่ไม่ซื้อสเปรย์สักกล่องป๋องเหลือสุดท้ายแล้วนะ ขอบคุณครับเติมของเติมของก่อนไป เปิดตัวเปิดใจครับซองใหม่สีทองอล่าหลามกว่าเดิมผมว่าแน่นอน เดี๋ยวเราจะลองเปิดดูทุกคนเดี๋ยวเช็คราคาตลาดก่อน 4.8 อ่ะมันอยู่ระดับสูงเลยนะตอนเนี้ยมันขายได้สูงสุดประมาณ 4.56 4.56 แล้วกันตามราคาตลาดก่อนเดี๋ยวผมว่ามันน่าจะ มีความเป็นไปได้ว่าต้องเก็งกำไรก่อนเฮ้ยตอนนี้ราคามันตกอะต้นทุนเราอยู่เท่าไหร่อะมันขายได้ประมาณ 3.15 นะผมว่าทำไมคนซื้อน้อย 3.2 ได้ไหมอะลดราคามันก็ได้อะตอนเช้าผมไม่ดีนะตอนกลางคืนอาจจะมีความเป็นไปได้ที่ดีก็ได้เปิดมาก่อนเลยครับ 0.31 02 ไม่ไม่ไม่ ไม่ ไม่ เฮ้ยแต่ได้ขอบเงินมาอยู่อีกสักจุ่มหนึ่งดิเปิดในร้านนี่แหละหน้าร้านสงสัยมันไม่มงคล ต้องเข้าไปในร้านจะมงคลแน่ผมว่า เฮ้ยมาถึงแล้ว 5.65 แล้ว อู้ มาไหม สกัด โอ้โหแต่มันเป็นเจน2นะการ์ดใบเนี้ยว้าวโอ้โห เดี๋ยวผมเดินไปส่งพี่ เอาเรื่องว่า โอ้โหทำไมมึงไม่ให้มันดีๆวะ พี่รอแป๊บนะผมเดินไปส่งพี่เขาก่อนพี่ครับเชิญครับโอ้โหแล้วลูกค้าดีเลย ลงการนวดไหมครับ อีเมื่อยตรงเนี้ยพี่ลงการไปเลยเชื่อผมเนี่ยลงการที่มันเนี่ยใบเนี้ยนะ แล้วแต่ลดราคามานี่ อุ้ย ต้องปล่อยของงี้ทุกคนผมว่า เราจะได้แบบผมเดินไปส่งครับเชิญครับตามสบายเลยครับพี่ผมปัดฝุ่นให้ด้วยครับ นี่ปัดกวาดปัดกวาดจะถูสะอาดแล้วครับเอาลิ้นเลียเลย สะอาดกิ๊บตอนนี้เรามีคนเช็คเอาท์ประมาณ88คนแล้วนะใกล้ละใกล้จะถึงสำเร็จแล้วนั้นนี่คริสแฮมเวิร์ดคริสแฮมเวิร์ดก็มาเล่นของเรานะโอเคขอบคุณครับการ์ดใบนี้เหรอ การ์ดใบนี้ผมยังไม่มีแฮะแต่ราคาไม่เคยขึ้นเลยนะ 0.1 ไป <laughs> ไม่ดีเหรอคุณจะว่าผมแบบนั้นไม่ได้นะอ่ะ13ไป <laughs> โคตรน่าเลือดอะได้ปะราคาตลาดมันอยู่เท่าไหร่อะราคาตลาดมันตกมาหมดเลยเหรอทำไมเดี๋ยวนี้ราคาตลาดมันตกจังอะ
Wow.
ขอให้โชคดีกับการจุ่มนะครับผมไม่ทอนได้ไหมอะขอบคุณครับ ว้าวนี่แหละคือรสชาติของการปิดร้านช้าทุกคนคือลูกค้ามันจะมาเรื่อยๆโอเคให้ถูกด้วยสุดยอดโอ้โหแล้วทอนอย่างเยอะไอคนนี้มันเน้นทอนหรือเปล่าเนี่ยกะมาเอาเหรอกะมาเอาถุงปะเนี่ยกะมาเอาเงินทอนปะเนี่ยก่อนจะปิดร้านทุกคนผมขอเติมของก่อนคือวันนี้ผมจะขยายร้านค้าแล้วนะทุกคนครับตอนนี้แล้วก็จะเปิดเพิ่มเป็นโต๊ะนั่งเพิ่มไปอีกช่อนหนึ่งเอาซองการ์ดมาวางไว้ก่อนนะ อาจจะต้องเพิ่มอีกสักชั้นปะเนี่ยโหไม่เต็มอ่ะไม่เต็มไม่สวยเลย เดี๋ยวก่อนตัง หมด ตังหมดแล้วอะ เงยตังหมดก่อนจะไปอีกสักซองหนึ่งเนาะเปิดมา โอ้โหเฮ้ยชั้นนี้ไม่ค่อยดีนะเฮ้ย มาอยู่เป็นร่างสองของไอตัวบอยก้อนเหรอคล้ายๆไบก้อนไหมอ่ะอุ้ย 7.66 โคตรเท่ ถือว่าไม่แย่ระดับการ์ดทอง gen 2ถือว่าเป็นการ์ดกลางๆแล้วกันชัวร์ๆหน่อยวันนี้ไม่ขึ้นมือเลยเฮ้ย 1.38 เบาโอ้โหหัวปัก เฮ้ยวันนี้ผมมาครับโอ้โห มาทุกคนครับตอนนี้ร้านเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะมันมีการ์ดอะไรซ้ำบ้างหรือเปล่านี่ไงตัวหมา หมามันซ้ำอยู่นะนี่ตัวนี้ซ้ำอยู่เอาตัวนี้ดีกว่าใช้ 0.3 ไปยังไม่มีการ์ดราคาแพงขึ้นนี่เดี๋ยวผมให้ดูคือผมต้องการที่จะไว้ shelf นี้เปิดร้านเลยครับวันต่อมาร้านมงคลยินดีต้อนรับครับผมอันนี้อะไรอ่ะอันนี้คืออะไรเฮ้ยขยายร้านได้ด้วยเหรอโห โอเค คือซื้อการ์ดเดียวเพื่อที่จะมาแลกเงินปะเนี่ยหรือว่าผมต้องปล่อยการ์ดแพงเหรอทุกคนมีของดีๆมาให้ลูกค้าเขาปะโอ้ยการ์ดสามหัวเหรอแต่เป็น gen 1นะผมยังไม่มีการ์ดใบนี้ทุกคนราคามันอยู่ที่ 0.04 0.02 ยอมปะครึ่งหนึ่งต่ำเกินไปอ่ะ 0.03 ไปไม่ลดแล้ว ซื้อก็ซื้อซื้อก็ซื้อ แม่งเคยขายไม่ลดราคาให้หน่อยเลยวะแต่ว่าผมจะเอามาเก็บไว้อยู่แล้วนะทุกคนครับเพราะว่า การ์ดพวกนี้มันต้องเอาเป็นคอลเลกชัน ค่อยๆโอ้ อาเฮียเดี๋ยวผมเดินไปส่ง โอ้โห ไม่ตายเหอะ เละเทะรวยเละเทะสามเดี๋ยวผมเดินไปส่งครับพี่ เชิญครับเชิญครับ มานั่งก่อนนั่งพักผ่อนหย่อนใจครับเจ๊ซื้ออะไรเฮ้ย หยิบการ์ดว่ะ หยิบการ์ด ใบเนี้ย ขอบคุณครับที่ใช้บริการครับผมขอบคุณครับโอ้ต้องอย่างนี้ดิพี่ เฉียบขาดที่สุดเฮ้ยดูรีวิวของร้านเราก่อนนะตอนนี้มงคลช็อปอะอยู่ในที่ 4.74 พนักงานเป็นมิตรและบริการเยี่ยมว้าวฉันจะกลับมาที่นี่เพื่อซองการ์ดหายากดาวน้อยๆไหมนี่แน่ดาวน้อยๆมงคลช็อปเนี่ยเป็นร้านที่ดีเลยสุดจะกลับไปอีกแน่นอนเลยเล่นที่เนี่ยสนุกดีโห อะไรวะเนี่ยประตูระบบประตูอัตโนมัติ ตอนนี้มีเงินแล้วทุกคนผมขอเพิ่มอีกนิดนึงแล้วกันเป็นโต๊ะนั่งนะจะได้แบบมาเล่นกันอีกเพราะว่าผมคิดว่าคือคนมานั่งเล่นกันนะแล้วเขามายืนดูอ่ะ มันอาจจะทำให้เสียสมาธิได้นะเฮ้ยเฉียบอยู่เดินเข้าได้ปะเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ถึงมันจะแคบ <laughs> เขาแค่มาเล่นกันเฉยๆแต่มันออกได้ฉันแพ้อีกแล้วไม่ได้เลยโอ้ผมก็ปวดหัวนะลุงเอ้ย yes ลุงเนี่ยลงการนี้เลย มาซื้อการ์ดกันหน่อย 29.25 เฉียบ ขายดีว่ะเป็นกล่องเซ็ตใหญ่นี่ขายดีนะแต่เป็นเซ็ตหย่อนี่สืบต่อเลยนะขอบคุณที่ใช้บริการครับผมนี่พี่เซ็ตใหม่เลย พี่จะสนใจเอากล่องด้วยไหมอ่ะอุ้ย สุลต่านตัวน้อยโอ้โหมี96ด้วยนะ ว้าวจัดสักหน่อยแล้วอะดูดิเฮ้ยทุกคนมันมีการรับสมัครงานด้วยเหรอความเร็วในการเติมสต็อกปกติแต่ก็ความเร็วในการเช็คเอาท์เนี่ยช้าต่อวันเนี่ยจะอยู่ที่50ต่อวันร้านค้าต้องการเลเวล10แต่อาจจะต้องเติมสต็อกของการ์ดสีฟ้าก่อนไปอยู่บนสุดเลย โอเค เฮ้ยดูราคาตลาดแป๊บนึงคือต้องเช็คราคาตลาดบ่อยๆนะเพราะว่าราคาพวกนี้มันลดแล้วก็ต่ำลงเรื่อยๆคือบางทีมันอาจจะมีเด้งสูงขึ้นมาก็ได้มันแล้วแต่นะการ์ดพวกนี้มันไม่แน่ไม่นอนเพราะว่าเนี่ยเห็นบ้านราคาตลาดมันลงอ่ะมันอยู่ที่ความพึงพอใจของคนเล่นด้วยนะตอนนี้กำไรผมอยู่ที่ 1.34 ผมลดราคามาหน่อยแล้วกันขายเพื่อปริมาณแล้วกันนี่เป็นไงล่ะเฮ้ยมีคนใหม่เข้ามาเฮ้ยคนนี้ผมไม่เคยเห็นเด้แต่ยังไม่เคยซื้อของของเราเลยนะโอ้ยไม่ได้มาเล่นการ์ดด้วยเหรอครับเพราะว่าบายเบเกตเผื่อจะได้การ์ดดีๆเขาบ้างจัง เฮ้ยถือว่าล็อตนี้โอเคอยู่นะยังไงวะเนี่ย ไม่เข้ามือเลยคลิปนี้อาจจะเปิดเยอะหน่อยโอ้โหโอ้โหได้อยู่ได้อยู่ 3.04 อันนี้มีแล้วยังไม่มีตัวใหม่2 ตัวตอนนี้ผมมีเงินอยู่ประมาณ492คือเราจะต้องมาเปลี่ยนราคาทุกวันด้วยเหรอมีความเป็นไปได้แฮะซื้อเพิ่มเป็นกล่องเฮ้ยเดี๋ยวอะไรอะค่าอะไรอะมีค่าใช้จ่ายสะสมค่าเช่าอะนะมีค่าไฟด้วยจะเจ๊งไหมเนี่ยวันเนี้ย ชิบเป๋งละ ผมไม่นึกว่าต้องจ่ายค่าร้านด้วยนะเนี่ยตายแล้วซวยละปัญหาเกิด เติมสต็อกไม่เต็มสักทีนี่เราจะได้โต๊ะใหญ่มาอย่าให้เสียเวลากันเลยมงคลช็อปยินดีต้อนรับครับมาไหม คนขายพร้อมคนซื้อพร้อมหรือเปล่า โอ้ถือว่าดี เยี่ยมคนแรกมาก่อนเลยวันนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสองหายากสีทองเลยนะซื้อโอ้ เป็นไงล่ะ ร้านนี้ไม่เคยโกงใครครับเชียบผมก็คิดเงินเป็นแล้วนะตอนนี้เข้ามาหน่อยดิครับร้านจะเจ๊งไงถ้าไม่เข้ามาเดี๋ยวโดนปิดนะเนี่ยเอ้ยยังไงสิเฮ้ยราคาแฟร์อยู่เผื่อแบบจะต้องมีเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่าอุ้ยจัดไป1กล่องกับอีกหลายซองกับอีก6ซอง เฮ้ยถือว่ากล่องขายดีนะทุกคนดูดิ โอ้เจเขาซื้อไปเป็นร้อยอ่ะขอบคุณที่ใช้บริการครับผม ไม่ต้องทอนเฮ้ยตอนนี้ผมมีเงินจ่ายค่าร้านแล้วนะแต่เดี๋ยวก่อนอาจจะต้องแบบสักเล็กน้อย ทำเงินเพื่อจ่ายค่าร้านครับผมขอบคุณครับไม่มาซื้อแต่มาขาย <gasps> เป็นการ์ดเจนหนึ่งเหรอราคาขึ้นราคามันเคยอยู่ที่ 62.73 ตอนนี้ขึ้นมาเอามาขายได้เลยนะเนี่ยกำไรล้วนๆเลยนะ50ยอมไหม เฮ้ย ป้า เอาซะด้วยเฮ้ยการ์ดจะหมดอีกแล้วดูดิเห็นป้าทุกคนคือเขาไม่ได้เกี่ยงเรื่องราคานะ จริงๆแต่ผมเอาการ์ดพวกนี้มาขายน่าจะคุ้มกว่าเยอะเลยอ่ะก็พอรับได้นะ 4.5 อะไรเงี้ยเหมือนราคาตลาดอ่ะ มันจะผันผวนนะขึ้นขึ้นลงลงไปตามเวลามันไม่ได้แบบคงที่นะทุกคน การ์ดโงกุล 0.15 ไปมีคนมาขายการ์ดเพิ่มว่ะโอ้ 388ได้ปะ มันไม่มีเงินไงแหม ได้ทีเอาใหญ่เลยนะ ส่งของมาดีๆมาให้เนี่ยอยากได้เหมือนกันเลยแหละโอเคเดี๋ยวผมขอขายการ์ดก่อนละกัน เดี๋ยวรอบหน้ามาใหม่นะ เอามาขายดีๆให้ผมก็ได้นะแต่จริงๆขายเซตเป็นกล่องอะผมว่าคุ้มราคากว่านะทุกคนตอนนี้ผมเพิ่มนะ gen 1ตอนนี้เราอยู่ที่118ใบมีประมาณ 6.5% เท่านั้นแล้วก็ gen 2ประมาณ 3.9% 47ใบเท่านั้น ก็ยังไหวอยู่เผื่อผมจะได้การ์ดดีๆไงโอ้ยโอ้ย มาครับเป็นการ์ด gen 2สวินับโอ้โหถือว่าการ์ด rare อยู่โอ้ภูมิใจละเซตนี้มาเซตนี้มาตัวใหม่ทั้งหมดลูกค้ามาลูกค้ามาด้วย ซื้อก่อนนะจ่ายเป็นโอ้ย พี่สุลต่านของเรานี่รอบนี้ทำไมซื้อน้อยจังอะคนดูดิ ลูกค้าเต็มร้านเลยตอนเนี้ย เยี่ยมผมผ่าน quest แล้วร้านมงคลช็อปของเราเปิดให้บริการถึง3 ทุ่มนะครับผมเข้ากันได้นะเวลายังเหลือไหนลุงดิวู้ ยังมั้งถือว่ายังไม่สุลต่านนะลุงยังเป็นแบบแค่ขั้นคนมหาเศรษฐีเฉยๆขอบคุณครับเจอใช้มาเซ ใช้มาเซแปลว่าอะไรไม่รู้อะ ผมมีกำหนดส่งอีก1วันงั้นผมขอจ่ายค่าที่ไปก่อนแล้วกันร้านเรายังขยายไม่ได้นะทุกคนครับตอนนี้ เฮ้ยหมดยังเนี่ยหมดยัง เกือบแล้วเกือบทิ้งไปแล้วไหมล่ะ เติมไม่เต็มเติมไม่เต็ม มาแววมาแววรอดสีฟ้ายังได้อยู่นะสีทองอ่ะสีทองซื้อมา1สีฟ้าซื้อมา1แล้วกันเหมือนเงินมันหายไปแฮะ กำไรมีปะวะเนี่ยมาถึงก็ซื้อกันเลยเบาๆราคาเบาๆกันก่อนขอบคุณครับเฮ้ยลืมปรับราคาเลยพ่อหนุ่มเอ้ยนี่ไง 3.1 นี่ราคาตลาดมันเปลี่ยนนะทุกคน27ไปราคาลดหน่อยเพราะว่าราคาเหมือนราคาจะตกแฮะโอเคนี่ถูกละราคาดีเดี๋ยวดูดิว่าเขาซื้ออะไร35โหเป็นการ์ดปลา gen ไหนเนี่ย gen จงกุ้งปะ gen 1 5โห30ได้ไหมล่ะพี่ เฮ้ยเอาก็เอาดิ ราคาตกราคาตก วิคอตกไปเลยเจอผมต่อก็ไปที จุกจุกจุกกันไปดิ เชียบทีมาไหมเอ้ยยังซื้อของเราอยู่นะซื้อของเราเพื่อมาเจ๊ซื้อ2กล่องเลยอะเจ๊6เชียบคือตอนนี้ผมยังไม่เพิ่งลงไปเมื่อกี้เองอะหมดแล้วไวจัดขายการ์ดขอบทองมากเลยนะทุกคนแต่ว่าเสียดายอะคืออยากเก็บไปเป็นโหคิดหนักแล้วเนี่ยตอนเนี้ย เงินก็จะไม่มีไง คืออยากขยายร้านมากเลยอะหรือจะเอาเงินไปขายก่อนแล้วค่อยไปซื้อเปิดการ์ดใหม่ก็ได้นะไม่เป็นปัญหาหรือเปล่าเฮ้ยยังไงยังไงซิพี่ 0.7 ไป ต่อไปไอ้หนู 0.9 ไม่มีทางขายเลย 0.95 ซื้อไหม ไม่เอาหัวสั่นหัวยิกด้วย โอ้ยมีผู้ชายหนึ่งคนเข้ามาฝั่งนู้นด้วยลูกค้า3คนรอก่อนเลยเอาขายเลยแล้วกัน ไม่มีเงินมาใช้อ่ะ ต้องการขยายร้านนะทุกคนเดี๋ยว ขอเคลียร์ตรงนี้ก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวค่อยไปเปิดใหม่ไม่เป็นไรใจขายไปแล้วทุกคนนี่มันหน้าการ์ด rare เลยนะเนี่ย เฮ้ยจะซื้อไม่หยุดเลยว่ะ ปิกาจูขายด้วยเหรอเท่าไหร่352เป็นการ์ด Gen 2 EX ด้วยนะการ์ด rare หายากขายในตลาดอยู่ที่491 352ผมยังไม่ได้การ์ดนี้เลยไม่มี300รับไหวไหมเราลองดูต่อนิดหน่อยขอต่อแบบนิดหน่อยเฮ้ย เอาด้วย โอ้โห ปิกาจูมาครอบครองเดี๋ยวเช็คเงินโอ้โหสุลต่านโคตรดีรอนานนิดนึงครับพี่เมื่อกี้ต่อรองราคาอยู่ โอ้ยผมมีกำลังซื้อแล้วผมมีกำลังซื้อแล้ว เดี๋ยวผมเดินไปส่งแป๊บนึงพี่ใจเย็นๆเดี๋ยวเพิ่งเดินไปไกล โอ้โหเดินไปส่งพี่สุลต่านก่อนขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับไม่ต้องเกรงใจกันน้องเอ้ยร้านชื่อมันก็เพราะอยู่นะมงคลช็อปเนี่ย เอ้ยขายการ์ดเหรออะไรอ่ะเฮ้ยเมกานัม44เหรอ45แหละ35ได้ปะผมขอลองราคาก่อนนะทุกคน เอาด้วย เอากะจะลองราคาเฉยๆผมมีการ์ดปิกาจูแล้วทุกคน แน่นอน เดี๋ยวรอก่อน ตอนนี้ขอดูในมือก่อนนะแป๊บนึงนะโอ้โหทำอะไรได้มั้งอ่ะเป็นตัวที่ไม่มีความสามารถในการเก็บพลังงานไฟฟ้านะโอ้โหแต่ก็จะเกิดช็อตกันปิกาปิกา จู500เลยเหรอขายราคาสูงสุดเลยได้ไหมอ่ะอยากรู้เหมือนกันว่าจะมาซื้อเปล่า690ถ้ามาซื้อผมรวยเลยนะ690ซื้อไปพี่เฮ้ยพี่เดินผ่านอย่างนั้นดิเผื่อจะได้ปิกาจูอีกสักใบหนึ่งถ้าผมได้นะวันนี้แหละอึกเขาให้ โอ้โห บอย ถือว่ายังดีชินชูเจน2ราคาอยู่ที่ 24.18 ถือว่ากองนี้ กำไรไหนดูดิมันมาขายอะไรพี่ 2,219.46 โอ้โห เงินไม่มีไงเดี๋ยวผมขายปิกาจูได้ผมจะมาซื้อการ์ดพี่นะแต่พี่ซื้อการ์ดผมก่อนนะเอาสัก2เลยแล้วกันเผื่อจะได้แบบดีๆนะ เปิดมา โอ้โหโอ้โหเบา อุ้ยขอบเงินได้อยู่ เอา โอ้โห วูเปอร์ 11.93ร้านปิดแล้วพี่กลับบ้านเถอะคนเดิมเลยเนี่ยไม่มาเล่นก็ซื้อการ์ดเถอะเติมเต็มอ่ะวันเนี้ยเดี๋ยวผมเผื่อเหลือเผื่อขาดด้วยเพราะว่าคนซื้อกล่องเยอะอยู่นะการ์ดทองก็ต้องเอาเพิ่มกับกล่องเพิ่ม1ใบขายของหมดมารวยแน่นอน เติมให้เต็มครับ เปิดร้านครับถึงจะไม่มีของน้อยก็จริงแต่ว่าเปิดแล้วครับเชิญครับมงคลช็อปวันนี้ผมรอเช็คบิลเลยวันนี้ลืมราคาเลยตอนนี้ราคาในตลาด 27.1 อันนี้ราคามันตกใช่ไหมจากเมื่อวานว่าแล้วจริงๆด้วย 4.1 ต้องปรับก่อนนะลืมปรับราคาเลยอันนี้พอดีอันนี้ราคาคงเดิมไม่เท่าไหร่แต่พี่ซื้อราคาเต็มนะเนี่ยพี่ซื้อราคาเท่าไหร่ 4.3 ขอโทษทีนะพี่ผมลืมปรับราคาเมื่อกี้เลย ไหนๆก็ผมก็ คืนของให้พี่แล้วกันมันมีค่าซองการ์ดด้วยนี่หว่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคนผมก็ลืมไปเลยเผื่อจะได้แบบเอามาขายชาวบ้านเขาหน่อยแล้วก็อันนี้สเปรย์1กล่องด้วยโอเคซื้อให้ครบไปเลยทีเดียวแล้วกัน เผื่อจะได้แบบเก็งกำไรหน่อยสเปรย์มาขายด้วยเพิ่มหน่อยเอาสเปรย์มาขายเพิ่มหน่อยนะทุกคน 1.6 ผมขายประมาณสัก2เลยแล้วกันคิดง่ายดิถึงพี่ไม่อาบน้ำแต่พี่ก็สุลต่านนะเดี๋ยวผมไม่ฉีดผมจะไปส่งด้วยขอบคุณครับ 27.1 เฉียบขาด เยี่ยมไปครับ เอารวยๆเลยครับ เชิญครับพี่ไม่อาบน้ำก็ดีแต่พี่ซื้อของดีไป ไม่ฉีดไม่ฉีดที่หลังทอนให้มันตกเคด้วยนะครับผมไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวผมทอนให้อยู่แล้วขอบคุณครับ เอ้ยโอ้โหมันมานั่งวะ พี่ขอโทษนะพี่พอดีแล้วแบบ ยุงมันเยอะอะไม่ฉีดไม่ฉีด บริการพิเศษแล้วกันพี่เอ้ยการราคาถูกๆอ่ะขายออกง่ายมากเลยนะแต่พอราคาแพงๆอ่ะขายออกยากยาก 24.6 เฉียบขาดเติมเติมเติมทุกคนอย่างนี้ต้องเติมมันต้องเติมตลอดนะปิกาจูก็ได้หรืออะไรก็ได้ โอ้ยโอ้ปิกาจูจริงด้วย <laughs> ปิกาจูราคาถูกปิกาจูไม่มีขอบอุ้ยมาการ์ดนี้มาอยู่ขอบเงิน เซตนี้ก็ถือว่าได้ราคามาขายได้ย่าขายพ่อให้แม่คุณเถอะครับไม่มีตังค์เป็นยังไงอะ ว้าว เฮ้ยใส่ได้6ตัวเหรอชั้นหนึ่งอะ figure ตอนนี้ราคามันอยู่ที่ 11.87 ถ้าผมขายก็ 22 ได้ไหมล่ะกำไรมันอยู่ที่ตัวละ 10.78 เฮ้ยขายแล้วทันตะวัน588เลยเหรอ490อ่ะ เฮ้ยยอมเฉยเลยโอ้โห เดี๋ยวก่อนนะ600ไปเลยเมื่อกี้เขาขาย599ใช่ปะดูตลาดแป๊บโห600มีคนซื้อ ขายแบบเก็งกำไรหน่อย เอาเงินทุนก่อนต่อผิดต่อถูกไปแล้วเนี่ยรู้สึกว่าขาดทุนยังไงไม่รู้อ่ะ ออกไหมเนี่ยไม่ออกทีราคาตลาดมันอยู่ที่ตัวนี้เนาะผมว่า500มีคนซื้อนะ550อ่ะลดละลดเท่านี้แหละไม่รู้จะต่อยังไงละ ขอเงินกลับมาหน่อย โอเค แต่เฮ้ยพ่อหนุ่มมันขายอะไร32หรอต่อเหลือสักประมาณ25ได้ไหมอ่ะดูตลาดแป๊บนึงทุกคนใจเย็นๆนะเฮ้ยราคามันตกที่30เนี่ยถ้า25ได้ไหมอ่ะ25เพราะว่าราคาตลาดมันสูง ไม่ได้28เสนอข้อสุดท้ายนะแต่ผมขอเสนออีก28อ้าวเอาด้วยผมก็ขายเลยดิครับรออะไรล่ะเมื่อกี้32หรอ33ราคานี้คือตอนเนี้ยผมกำลังงงราคาว่าควรจะไปทางไหนดี เยี่ยม เมื่อไหร่ผมจะได้เงินครับ ผมอยากเอามาลงทุนต่อครับ พี่ไหนๆก็มาแล้วดูหน่อยดิ ไม่ดูเลย ว้าว ถูกมากราคาดีซี่มาดูปิกาจูผมหน่อยเขาบอกว่าเขาถังแตกนะ นี่เขาถังแตกนะ นี่คือคนถังแตกใช่ไหม เฮ้ย ไม่มีใครมาแล้วกลับบ้านเถอะ ไป ปิดไฟแล้วเอาผมปิดไฟเลย ไปแล้วนะพี่ เจอกันครับ ลาก่อน มงคลช็อปเป็นร้านที่ไม่ได้ขายพระนะทุกคนครับ แต่ขายการ์ดโปเกมอนสำหรับคลิปนี้คิดว่าผมจะขายการ์ดนี้ได้หรือเปล่ากับปิกาจู คือราคามันดีนะ แต่ปัญหาคือไม่มีคนซื้อมันแพงเกินไปถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจิรานนท์ด้วยครับผมสำหรับคลิปหน้าจะเป็นยังไงไว้ตามด้วยละคลิปนี้ ไปต่อได้คลิปต่อไปผมว่าการเราจะรวยมากขึ้นนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมเมื่อไหร่จะขายออกเนี่ย